รักป่ารักเขาอย่าลืมรักพวกเรานะครับผม วันนี้นะครับอีกหนึ่งทริปนะครับ เราจะไปที่ไหนครับโก้
เขาศูนย์ครับ
เขาศูนย์นะครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนหรือว่าศูนย์ไปไหนเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ไปครับ นะครับผมอาจจะเดินทางกันค่ำหน่อยนะครับ แต่ว่า ใจถึงนะครับ เราก็ไปกันถึงครับผม ตอนนี้นะครับผมสมาชิกของเรานะครับ ในครั้งนี้
กินส้มไหมครับ
นี่ครับผมคนละขับนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่เขาศูนย์นะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับ
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า
ตอนนี้เราก็มาถึงบิ๊กซีบิ๊กซีไหนบิ๊กซี
บานาน่าครับผม
ถ้ำพันธนายนะครับผมเพื่อจะมาซื้อ น้ำซื้อขนมนะครับ ไป จัดกันคืนนี้นะครับผม เป็นการทริปที่ไม่ได้ จัดเตรียมนะครับผม คิดปุ๊บไปปั๊บนะฮะ
เราก็ต้องป้องกันก่อนนะครับ เราก็ต้องใส่ ป้องกันโควิดครับผม
ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาว ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลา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  ลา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  ลา ลา ลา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  ลา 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 เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง
ตอนนี้พวกเราก็มาถึง ประมาณ ด้านบนเขาแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าโหแต่ละคนเริ่มจะอื้อกันหมดแล้วนะครับ ผม แนะนำเลยนะครับ ผมไม่ควรจะมาตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าถ้าจะมาก็มาด้วยความระมัดระวังนะครับ ผมเพราะว่าเส้นทาง อันตรายมากนะครับ เพื่อนๆของเราแต่ละคนก็เรียบร้อยแล้วครับ
จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาว
ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บรรยากาศโอ้สุดยอดมากครับผม เย็น มาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 ผมก็ ไม่คิดนะครับว่าคนจะเยอะแบบนี้แต่เยอะมากครับผม แต่ไปลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะได้เต็นท์หลังไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่เพื่อนๆมากางเต็นท์กันหน่อยนะครับ ไปครับ นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งด้านบนก็เป็น ร้านค้านะครับ ผมเป็นแผงต่างๆนะครับ ผมซึ่งมีทั้งหมูกระทะ มีทั้งกุ้งต่างๆนะครับ ผมน้ำแข็ง และที่สำคัญนะครับผมทุกอย่างเป็นราคาตลาดทั่วไปนะครับ ไม่ได้แพงไม่ได้อะไรด้วยนะครับ ผมสนใจต้องมานะครับ ผมสุดยอดมากบรรยากาศแบบแม่กำปองเลยฮะ
ได้ยินเสียงบรรเลง เสียงเพลงชักชวนใจ ผู้คนมากมายต่างเคลื่อนไหวเดินล้อมวงเข้าไปในหลังคาเดียวกัน เต้นรำเข้าเสียงเพลง ร้องเพลงแล้วโยกไหล
และนี่นะครับผมก็ หมูกระทะนะครับผมซึ่ง ไม่กินถือว่าผิดนะครับ กับบรรยากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับบาย
โยกเอวนิดหนึ่งยังพอไหวปล่อยใจให้ร่างกายเคลื่อนไหวตาม สกากันสักที ค่ำคืนนี้ยังไม่เลิกลา หัวใจมากมายต่างภาษา อยู่ร่วมกันด้วยความรักเข้าใจพูดจารับฟังเสียงมนต์รักเพลงสกา ช่วยพาให้พบกัน หัวใจของคนที่ช่างฝันสวรรค์น้อยน้อยยังเป็นของเรา
และนี่ก็เป็นบรรยากาศ ค่ำแล้วนะครับ ประมาณกี่โมงครับเพื่อนๆ นี่มือแฟตนะครับ นะครับ ก็ถือว่าชิลมากนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพระจันทร์นะครับ ส่วนข้างๆก็จะมีรุ่นพี่ของเราหลายๆคนนะครับ นั่งอยู่ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเพื่อนๆของเราที่นั่งกันอยู่ที่เต็นท์กันดีกว่านะครับ
เต้นรำเคล้าเสียงเพลง ร้องเพลงแล้วโยกไหล โยกเอวนิดหนึ่งยังพอไหวปล่อยใจให้ร่างกายเคลื่อนไหวตาม สกากันสักที ค่ำคืนนี้ยังไม่เลิกลา หัวใจมากมายต่างภาษา อยู่รวมกันด้วยความรักเข้าใจผู้จารับฟังเสียงมนต์รักเพลงสกา ช่วยพาให้พบกัน หัวใจของคนที่ช่างฝันสวรรค์น้อยน้อยอย่างเป็นของเรา
และขณะนี้นะครับผมก็เป็นเวลา เกือบจะตีหนึ่งแล้วนะครับตีหนึ่งแล้วนะครับผมบรรยากาศก็ยัง มีดนตรีเบาๆนะครับผมแต่หน้า ทุกคนเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ แต่มีมาม่ามีอะไรเรียบร้อยนะครับผมไปดูบรรยากาศกันครับ
โจปะใช่แล้วไว้ ไว้เดทอย่างนี้ใช่แล้วไม่ใช่ เนี่ย สวัสดีครับ
เอาเลยน้องเบาลุย
บอกลุยเว้ย
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา ตี 3แล้วนะครับเพื่อนๆ กำลังหลับได้ feel แล้วนะครับ กับบรรยากาศเย็นๆนะครับ สุดยอดมาก แต่ต้องสะดุ้งตื่นครับผมกับ feel เพลงนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าเต็นท์ไหนที่ฟังเพลง ที่ปลุกพวกเราแบบนี้นะไปดูกันครับ ไปดูกันครับเพื่อนๆ เราจะไปหากันครับว่าเต็นท์ไหนที่ฟังเพลง สนั่นแบบนี้ครับไปดูกันครับ สุดยอดไหมครับ เขาศูนย์มีทุกอย่างครับผม อยู่ที่คุณเปิดใจรอนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ เราไม่คิดนะครับว่าเราจะได้ยินเพลงแบบนี้ที่นี่นะครับณเวลานี้ ตอนนี้นอนกันต่อครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมเดี๋ยวจะได้ไปดูกันครับว่า อากาศหมอกเช้าๆจะเป็นยังไงนะครับ เจอกันครับผมบาย ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผมณเวลา6 โมงเช้านะครับสุดยอดมากดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับไปครับผม
หมอกขาวๆเป็นทางยาวที่เชิงเขา มาเฮาทักทายชายแปลกหน้า คุณเป็นใครไปไหนไม่เคยมา คงมีธุระจึงเดินทางไกลบ้านมา มาอยู่เท่ามาเห็นเราทักทาย ดมกลิ่นไวน์กระดิกหางอย่างซื่อๆเมื่อกี้เห่าเหมือนจะกัดอย่าได้ถือ นี่แหละคือ
ชิบหายแล้วนะครับผม ตื่นมาหมอกหมดแล้วนะฮะ แล้วเราจะมาทำอะไรกันนะครับที่นี่
ขอบใจ ขอบใจที่คุณมีน้ำใจ ผมคนเมืองกรุงมุ่งมาบ้านป่าแดนไกลหาความสีวิไล ของธรรมชาติ อันสดใส
อะไร อะไรธรรมชาติคืออะไรฉันไม่เข้าใจธรรมชาติคืออะไรตลอด
อะไรอะไร ที่เป็นต้นไม้
และนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับผมผู้คนเยอะมากนะครับ
ผีเสื้อบินล่องลอย ภูเขา น้ำตก นก สัตว์ป่า ต้นหญ้า ลำธาร ไปยานใหญ่
อ๋ออย่างนั้นเรียกกันว่าธรรมชาติถ้าพันนั้นนี่แหละไรลุยเอเซียแมทที่นี่มีเยอะเลย เชิญเลยอะนุ่มแล่เสียให้เต็มตา แล่แต่ตานะแต่อย่าก้นข้องปลาเข้าเมืองกันแล้วกันหลายนุ่มเฮ้ย หมอกขาวๆเป็นทางยาวที่เชิงเขา มาเฮาทักทายชายแปลกหน้า คุณเป็นใครไปไหนไม่เคยมา คงมีธุระจึงเดินทางไกลบ้านมา
และนี่ก็เป็นหน้าตาของพวกเราแต่ละคนนะครับผมหลังจากตื่นนอนนะครับ พูดง่ายๆว่าแง้งกันมากนะครับ ดูพี่จ๋าครับผมใส่แว่นเลยนะครับ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะฮะ
ไม่โยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ป่าเขาลำเนาไพรกว้างใหญ่สุดสายตา และฟ้าจรดน้ำนิ่งนานนับว่าสุดขนา น้ำฟ้าป่าเขาวงจรสัมพันธ์เชื่อมโยง เนียงมองป่าเขา มองมาน้ำฟ้า มีใครบ้างไหม ใหญ่อยู่คำฟ้า อย่ามาท้าทายธรรมชาติ ชีวิตสัมพันธ์สำคัญสร้างสรรค์สดใส รวมจิตรวมใจรวมให้พลังคืนธรรมชาติ อย่าเห็นแก่ตนอย่าเห็นแก่คนที่มีอำนาจ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการ เที่ยวเขาศูนย์นะครับ ทะเลหมอกยังไม่ได้นัดหมายนะครับผม บรรยากาศถือว่าโอเคมากนะครับผมผู้คนก็ สนุกคึกคักมากนะครับในช่วงปีใหม่นะครับผม พวกเราก็ขอปิดคลิปกันแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้โอกาสหน้า เพื่อนๆมาเจอกันเมื่อไหร่นะครับผมจะเปิด EP ใหม่แน่นอนนะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปกันที่ไหนนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่าง ระมัดระวังปลอดภัยนะครับผมกับโรคร้ายด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มีใจสร้างชาติสร้างธรรมชาติคืนมา เมียงมองป่าเขา มองมาน้ำฟ้า มีใครบ้างไหม ใหญ่อยู่คำฟ้า อย่ามาทำลายธรรมชาติ We got to stop to try to run on together. For you and me and me and you are we a partner. So live life in harmony with the nature. 'Cause nobody can live a life forever. Bring body water. คนหนึ่งขุดคนหนึ่งตัดมันจะเหลืออะไร คนหนึ่งไปคนหนึ่งมาหน้าเดิมเดิม
อันนี้ก็แถมให้ท้ายคลิปนะครับผม หลังจากที่เราลงกันมาประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับผมเราก็จะเจอที่ ชมวิวที่ใหม่นะครับผม ถือว่าสวยงามมากนะครับ ไปดูกันครับผม
นโยบายไม่เคยเปลี่ยนไม่แต่เอาเพิ่มหยุดคิดหยุดเติมเอาแต่ฝ่ายตน จัดจาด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 า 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 จาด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 า ชีวิตสัมพันธ์สำคัญสร้างสรรค์สดใส ร่วมจิตร่วมใจร่วมให้พลังคืนธรรมชาติ อย่าเห็นแก่ตนอย่าเห็นแก่คนที่มีอำนาจ มีใจสร้างชาติสร้างธรรมชาติคืนมา เมียงมองป่าเขา